สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่10เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช2565นะครับเราเจอกันในช่วงบ่ายๆแบบนี้พร้อมๆกับเรื่องราวที่น่าสนใจที่จะมาคุยกัน2ช่วงเวลานะครับ ในช่วงแรกของรายการครับวันนี้จะเป็นช่วงเล่าข่าวเรื่องราวของไข้หวัดใหญ่นะครับซึ่งมีคำเตือนจากแพทย์ว่าปีนี้เนี่ยอาจจะรุนแรงที่สุดในรอบ2ปี เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงต้องเร่งฉีดวัคซีนนะครับส่วนใครจะเป็นกลุ่มเสี่ยงอะไรอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับ นายแพทย์ทวี โชติพิทยสุนนท์นะครับในฐานะประธานมูลนิธิส่งเสริมการศึกษาไข้หวัดใหญ่และเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อในเด็ก สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนะครับในช่วงเล่าข่าวครับ ส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงเล่าขานนะครับวันนี้เรื่องของ ฝนทั่วโลกนะครับมีนักวิทยาศาสตร์บอกว่าอยู่ในขั้นของการปนเปื้อนสารเคมี ที่เกินระดับของความปลอดภัยแล้วนะครับ เดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์ดนัย ทีวันดานายแพทย์ทรงคุณวุฒิสาธารณสุขนิเทศ กระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าขานนะครับ ธนาคารออมสินครับเปิดรับฝากสลากออมสินพิเศษ2ปีนะครับมีทั้งที่เป็นสลากแบบมีใบสลากแล้วก็ที่เป็นสลากดิจิตัลนะครับโดยมีการ เพิ่มรางวัลพิเศษอีก24รางวัลรางวัลละ1ล้านบาทรวมเป็นมูลค่า24ล้านบาทนะครับเปิดรับฝากจนถึงวันที่30กันยายนนี้ส่วนการออกรางวัลพิเศษนั้นจะออกทุกวันที่1ของเดือนรวม3ครั้ง3เดือนนะครับโดยจะแบ่งการออกรางวัล ออกเป็นในเดือนสิงหาคมจำนวน6รางวัลนะครับเดือนกันยายนจำนวน8รางวัลและเดือนตุลาคมอีกจำนวน10รางวัลด้วยกันนอกจากนี้ครับ ยังมีสิทธิ์ที่จะถูกสลากออมสินปกติด้วยอีก24ครั้งนะครับโดยมีเงินรางวัลสูงสุดเป็นรางวัลที่1มูลค่า5ล้านบาทแล้วก็รางวัลอื่นๆอีก30รางวัลด้วยกันนะครับและที่สำคัญเมื่อฝากครบกำหนด2ปีแล้วเนี่ยยังจะได้รับดอกเบี้ย หน่วยละ10สตางค์หรือว่า 0.10 บาทแล้วก็ ดอกเบี้ยที่ได้รับนั้นไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะ ฝากสลากออมสินพิเศษได้แล้วนะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาก็ได้หรือว่าจะฝากผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบ box set ซึ่งเป็นกล่องข้าวพร้อมกับแก้วน้ำจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับเพียง1รางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการนะครับด้วยการตอบคำถาม และก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง SMS ก็ได้นะครับที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้1ท่าน1รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชม รายการย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมให้ท่านผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในเพจนะครับสามารถเข้าไปร่วมได้ทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมวันนี้ครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้ รายงานความคืบหน้าในการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้า สายสีเหลืองช่วงจากลาดพร้าวถึงสำโรงนะครับจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม 2565 ปรากฏว่ามีความคืบหน้าในงานโยธาไปแล้ว ร้อยละ 94.99 นะครับนี่เป็นข้อมูลตัวอีกครั้งครับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้รายงานความคืบหน้าในการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงจากลาดพร้าวถึงสำโรงนะครับจนถึง สิ้นเดือนกรกฎาคม 2565 ปรากฏว่ามีความคืบหน้า ในเรื่องงานโยธาไปแล้วเนี่ยนะครับร้อยละ 94.99 ด้วยกันนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับ ถามท่านฟังว่าโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวจากลาดพร้าวไปถึงสำโรงเนี่ยนะครับ ทางการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ได้รายงานว่าจนถึงเดือนกรกฎาคม 2565 เนี่ยนะครับมีความคืบหน้าของงานโยธาไปแล้วในระดับหนึ่งนะครับคำถามคือความคืบหน้าที่ว่านี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ 9 สิงหาคม 2565 นะครับจากกรุงเทพมหานครขอแสดงความยินดีกับคุณกฤษณาพ่วงแก้วด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของไข้หวัดใหญ่ปีนี้ แพทย์เตือนบอกว่าอาจจะรุนแรงที่สุดในรอบ 2 ปีนะครับพูดคุยกับนายแพทย์ทวีโชติพิทยสุนนท์ประธานมูลนิธิส่งเสริมการศึกษาไข้หวัดใหญ่และแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อในเด็กสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์กับ
ครับ
ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับ ครับฟังแล้วดูจะน่ากลัวจริงๆน่ากลัวไหมครับคุณหมอฮะไข้หวัดใหญ่ปีนี้
ครับ คืออย่างนี้หลังจากที่มีโควิดระบาดมา 2 ปีกว่าๆเนี่ยนะฮะ
ต้ องเกี่ยวพันกันนะ
เกี่ยวฮะเกี่ยวเลยเกี่ย
เกี่ยวใช่ใช่
วโดยตรง
ครับครับ
เราจะเห็นว่าก่อนที่จะมีโควิดเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะไข้หวัดใหญ่มาทุกปี
ครับ ฮ่าฮ่า
นะปีหนึ่งเนี่ยใน คนไทยเนี่ยก็ป่วยหลายแสนคนนะฮะ
ครับครับ
แล้วก็ มีเข้าโรงพยาบาลด้วยอะไรด้วยมีอาการหนักแต่หลังจากที่โควิดมาเนี่ยไอ้มาตรการในการต่อสู้กับโควิดเช่นใส่หน้ากากเว้นระยะปิดโรงเรียนอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ฮะ ครับ
มันก็จะทำให้ โอกาสที่จะติดต่อเชื้อไข้หวัดใหญ่เนี่ยซึ่งเป็นคนละเชื้อกันนะฮะ
ครับครับ
มันก็ คล้ายๆถูกผลักออกไปข้างๆทางไม่ได้หายไปไหนนะครับ
อ๋อ
มันยังอยู่นะฮะแต่เพียงว่ามันหาทางเข้าไม่ได้
ฮะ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  อ๋อครับครับเพราะเรามีอุปกรณ์ในการปิดกั้นคือเราไม่ตั้งใจว่าจะป้องกันไข้หวัดใหญ่แต่ป้องกันโควิดถูกไหมฮะคุณหมอ
ครับ ก็คือป้องกันด้วยเลยครับ
ต้องกันด้วยแหละแต่ว่าคนส่วนใหญ่จะไม่คิดว่าเป็นไข้หวัดใหญ่เพราะมันคุ้นเคยอยู่แล้วนี่
ถูกต้อง
อ๋อโอเคครับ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 
ครับถูกต้องครับ ถูกต้องเพราะฉะนั้นตอนนี้2 ปีกว่าแล้วเนี่ยนะครับก็ทุกอย่างก็รู้สึกจะผ่อนคลายนะฮะคือครับคำว่าผ่อนคลายคือจิตใจเราผ่อนคลายแล้ว
ครับ ฮะ ใช่ใช่ใช่
เราอยู่อย่างนี้ไม่ได้อีกแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะผ่อนคลายบ้างแต่ว่าก็ยังโชคดีนะถ้าเผื่อตอนนี้ท่านผู้ฟังหรือคุณธีรพัฒน์จะไปตามที่ท่องเที่ยวที่มีฝรั่งด้วยนะฝรั่งเขาไม่ใส่แล้ว
ครับ ครับ
สังเกตไหมฮะ ว่าตอนนี้พวกฝรั่งต่างชาติเข้ามาเนี่ยเขาไม่ค่อยใส่กันนะเพราะว่าเวลาเขาอยู่ประเทศเขาตอนนี้เขาก็ไม่ค่อยใส่ แต่บ้านเราก็ยังใส่เยอะอยู่นะฮะ 90% เรายังใส่กันอยู่ เพราะฉะนั้น โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะฮะก็เชื้อตัวนี้เนี่ยก็มากับเขาด้วยแล้วเชื้อตัวนี้ก็ยังอยู่กับเราอยู่ด้วย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็โอกาสที่จะแพร่ขึ้นมาได้ฉะนั้น2 ปีกว่าเนี่ยที่ผมให้เคยให้ข่าวไปว่า ใน2 ปีกว่าเนี่ยปีนี้น่าจะเป็นปีที่ น่าจะรุนแรงกว่าเมื่อ2 ปีที่แล้วแต่จะรุนแรงเทียบเท่ากับก่อนที่จะมีโควิดไหมเนี่ยผมว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเผื่อโควิดมันจางลงไข้หวัดใหญ่มันก็จะแทนที่เหมือนกับสมัยก่อนเลยนะครับ
อืม ครับ ครับทีนี้ทำความรู้จักกันนิดหนึ่งคุณหมอครับเพื่อให้เข้าใจตรงกันว่าโควิดกับไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันจริงๆเริ่มต้นคือมันคือไวรัสเหมือนกันถูกไหมครับคุณหมอฮะ
ถูกต้องครับ
ครับแล้วมันแตกกันยังไงแตกต่างกันยังไงคุณหมอ
คือเป็นเชื้อของทางเดินหายใจเหมือนกัน
เหมือนกันครับติดต่อทางเดินหายใจเหมือนกันอืม
แล้ว ติดต่อเหมือนกันแต่ว่าเชื้อไข้หวัดใหญ่เนี่ยผมว่ามันน่าจะมาในมนุษย์เราเนี่ย
ครับ
เป็นร้อยปีละเป็นร้อยปี
เหมือนเป็นเพื่อนบ้านเราอะนะฮะสนิทสนมกันดีอืม
แล้วมันก็ ปรับตัวเปลี่ยนไปเรื่อยๆว่าทำไมเชื้อโรคเหล่านี้มันต้องเปลี่ยน
ครับ ครับ
ถ้ามันไม่เปลี่ยนมันสูญพันธุ์
อ๋อมันต้องปรับตัวเอง
มันต้องปรับตัวเองเพื่อให้มันอยู่รอด
ฮ่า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 
แล้วเวลาที่อยู่รอดเนี่ย
ครับ
เชื้อเหล่านี้เนี่ยมันจะไม่ทำให้คนเราเนี่ยตายเยอะแยะเลย
ครับครับ
นะเช่นตายเป็น 50-60% อย่างเงี้ย
ฮะ
ติดถึงใครคนนั้นก็ตายมันก็ตายด้วย
อ๋อมันก็ไม่เอาให้คนตายดิฮะ
มันทำให้คนตายมันก็จะต้องตายด้วย
อ๋อน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเลยฮะคุณหมอ
เพราะฉะนั้นมันต้องปรับตัว
อ๋อ ครับครับ
ให้อยู่ในระดับที่ เวลาคุณป่วยเนี่ยคุณยังออกไปซื้อของกินได้คุณยังไปทำงานได้โดยที่อาจจะไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวก็ได้นะฮะนั่นแหละเป็นตัวการที่มันจะแพร่ต่อได้
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เนี่ยนะครับทุกวันนี้โควิดเนี่ยกำลังปรับตัวเนี่ยคล้ายๆกับไข้หวัดใหญ่
ครับ
เพื่อจะมาถึงจุดที่เราเรียกว่า โควิดเนี่ยมันจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นไหมเพราะว่าไข้หวัดใหญ่
อืม
มันเป็นประจำถิ่น
ครับ
แต่ก็ยังไม่ถึงเวลานั้นนะครับเพราะว่า อัตราความรุนแรงกับอัตราการเสียชีวิตของโควิดเนี่ย
ครับ
มันยังสูงกว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยประมาณเกือบ10 เท่า
โอ้ยังเยอะอยู่นะฮะคุณหมอ
ยังเยอะอยู่ฮะเพราะฉะนั้นต้องให้มันค่อยๆคลายลงเรื่อยๆ
อืม ครับครับ
ถามว่ามันจะคลายลงเรื่อยๆหรือว่ามันจะรุนแรงมากขึ้นโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับก็อย่างที่เรียนที่ทราบแล้วว่าตั้งแต่เริ่มมีการระบาดมาเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่ามันแพร่เร็วขึ้น
ครับ ใช่
แต่โรคไม่รุนแรงมากขึ้น
ครับสวนทางกันอืม
สวนทางกับเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องพยายามอยู่ให้ได้เพื่ออยู่แพร่ไปแพร่ลูกหลานของมันไปนะฮะ
ก็เหมือน ไข้หวัดใหญ่เลยฮะคล้ายๆกัน
แล้วก็ คล้ายๆกันเลยนะ
อ๋อครับครับ
เพราะฉะนั้นเราย้อนกลับมาที่ ไข้หวัดใหญ่อีกทีไข้หวัดใหญ่เนี่ย
ครับ
เราถูกผลักไปอยู่ข้างๆทางมารออยู่ละ
ครับ
รออยู่ก็โผล่ขึ้นมาคำถามก็คือว่าแล้วไข้หวัดใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่อยู่ที่ไหนซึ่งจะแตกต่างกับโควิด
ครับ
ไข้หวัดใหญ่ส่วนใหญ่อยู่ในเด็ก
ครับ
อะมันชอบไอ้เยื่อจมูกอะไรต่างๆของเด็กมากกว่าผู้ใหญ่เพราะผู้ใหญ่เนี่ยเราเคยติดมาแล้วเพราะฉะนั้นร่างกายก็จะพอมีภูมิของตัวเก่าๆตัวเก่าๆก็ยัง
อ๋อ
พอจะ
ดันกันได้นะ
ต้านไอ้อันตัวใหม่ๆได้บ้างนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย
ฮะฮะครับครับ
เพราะแต่เด็กเนี่ยมันโอกาสที่จะติดเชื้อมาแล้วแล้วก็มีภูมิเนี่ยก็ยังค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้น
อ๋อ
เด็กเนี่ยคือตัวการเลยแล้วเด็กนี่จะพาเอาเชื้อเนี่ยเข้าไปในครอบครัวไปให้ผู้ใหญ่ไปให้ปู่ย่าตายายซึ่งเป็นคนแก่
ครับ อืม
และก็มีความเสี่ยงสูงด้วยในการที่จะเกิด
ครับ
ไข้หวัดใหญ่ชนิดรุนแรงเหมือนโควิดเลย
ครับ เนี่ยคุณหมอตรงนี้นิดนึงเพราะว่าผมฟังคุณหมอพูดเนี่ยมันเหมือนกับว่าเด็กเขาภูมิคุ้มกันเขายังน้อยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยคนที่เป็นผู้ใหญ่ไปแล้วภูมิคุ้มกันก็น้อยลงเหมือนกันนะฮะคุณหมอใช่ไหมฮะ
น้อยลงเพราะว่าปีผ่านมาเนี่ยนะครับมีการฉีดวัคซีนน้อยลงนะครับอันข้อที่หนึ่ง
ใช่ใช่ อ๋อครับครับ
ข้อที่สองก็คือถึงแม้จะมีภูมิเนี่ยที่เกิดขึ้นจากเมื่อ5 ปีที่แล้ว3 ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็ไม่สามารถคุ้มกันไอ้ตัวใหม่ๆเหมือนกับโควิดเลยนะ
อ๋อ
ตอนนี้โควิดที่เราเป็นกันอยู่เนี่ยมันเป็นตัวใหม่ๆทั้งนั้นนะ
ฮะฮะฮะ
ไอ้ตัวเก่าๆนี่ถูกเบียดออกไปหมดแล้วมันพูดง่ายๆว่ามันคงล้มหายตายจากไป
ครับ ลมหายใจจากไปอืม
ครับแล้วก็ไอ้ตัวใหม่เนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นรูปร่างใหม่เพื่อให้ มีการติดเชื้อใหม่ๆเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
ครับ
ครับคือให้มีชีวิตรอดไปเรื่อยๆนะฮะตามนี้อืมครับเพราะฉะนั้นลักษณะนิสัยของเขาก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่ามันยังไม่ใช่เป็นเชื้อไวรัสในระดับเดียวกันที่เราจะเรียกว่าเป็นโรคประจำถิ่นได้แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยคุณหมอครับครับถ้าเราจะเอางี้เอาทีละโรคก่อนผมเข้าใจว่าโควิดเนี่ยยังอยู่ในกระแสของการที่จะไปรับวัคซีนกันแต่ว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยกระแสมันเป็นยังไงบ้างคุณหมอฮะ
ใช่ใช่ใช่ ยังครับก็ใกล้ คืออย่างนี้ ไข้หวัดใหญ่เนี่ยวัคซีนมีมาแล้ว80 ปี
ใช่ครับ
นะครับโควิดมีวัคซีนมาแล้ว2 ปี นะครับมันเทียบกันไม่ได้เพราะฉะนั้น
ต่างกันเยอะต่างกันเยอะ
ประสบการณ์ของไข้หวัดใหญ่วัคซีนเนี่ยที่ทำมา80ปีเนี่ย
ครับ
ประสบการณ์มันสะสมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งรู้แล้วว่า ต้นสายปลายเหตุอะไรเนี่ยเราจะต่อสู้ยังไง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น วัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยได้ผลดีค่อนข้างมากเลยนะครับแต่โควิดเนี่ยนะวัคซีนโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ผลนะฮะแต่บางครั้งก็พอเปลี่ยนแปลงไปมันก็กลายเป็นลูกผีลูกคน
ครับ อ๋อ
เพราะก็รู้สึกป้องกันได้บ้างอะไรไม่ได้บ้างลดลงอ่ะนะพูดง่ายๆลดลง
ครับ ครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครที่รู้ตัวว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเดี๋ยวก่อนผมถามคุณหมอก่อนกลุ่มเสี่ยงนี่เป็นเด็กกับผู้ใหญ่แค่นั้นหรือเปล่าฮะหรือว่ายังไงฮะ
คือถ้ากลุ่มเสี่ยงเนี่ยเราจะต้องแยกแยะให้ออกนะฮะ
ครับครับครับ
เสี่ยงนี่มีอยู่สองอย่างคือเสี่ยงเป็นกับเสี่ยงตาย
โอ้โห <laughs> อย่างนั้นเลยเหรอครับ
เสี่ยงเป็นก็คืออะไรคือเสี่ยงการเป็นโรค
ครับ
ถ้าไข้หวัดใหญ่เนี่ยคนที่เสี่ยงเป็นโรคเนี่ยคือเด็กนะ
อ๋อครับ
พอโรงเรียนเปิดขึ้นมาปั๊บเด็กมันเล่นด้วยกันอะไรด้วยกันตอนนี้ถามว่าเด็กมันจะเล่นด้วยกันกินข้าวด้วยกันเนี่ย
ครับ
มันจะใส่หน้ากากตลอดไม่ครับ
ไม่
เด็กมันเล่นของมันเนี่ย
ฮะสนุกของเขาอืม
เพราะฉะนั้น เด็กมันก็จะแพร่เชื้อซึ่งกันและกันอันนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งไข้หวัดใหญ่หรือโควิดเนี่ยมันแพร่เชื้อซึ่งกันและกันได้ดี
ครับ ครับ
แล้วก็พาเอาเข้าไปสู่ในครอบครัว
ครับ
แต่บังเอิญเนี่ยโควิดเนี่ยมักจะเป็นคนที่พาเข้าสู่ครอบครัวคือคนหนุ่มสาว
อืม
นะครับที่ต้องออกไปทำงานนอกบ้านแล้วก็เด็กสมัยก่อนนะฮะก็
อ๋อต่างกันตรงนี้
อยู่ที่บ้านเรียนอยู่ที่บ้านเพราะฉะนั้นมันจะต่างกันตรงนี้นิดหน่อย
อืม
แต่พอเสี่ยงตายแล้วเหมือนกันเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่หรือโควิดเนี่ย
ครับ
ก็คือกลุ่มที่ผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวนะฮะแต่ต้องเรียนให้ทราบนะฮะเรียนให้ทราบว่าถ้าเราย้อนหลังไปเนี่ยคนเราเนี่ยฮะ
ครับ
คนเราย้อนหลังเอาคนไทยก็ได้ย้อนหลังไปประมาณสัก30
ครับครับ
ปี
ครับ
ถามว่าอายุไขเนี่ยของคนไทยเนี่ยซึ่งตอนนี้ประมาณ74 75 76นะครับถามว่าเมื่อ30
อืม
ปีที่แล้วเนี่ยอายุไขเท่าไหร่60กว่าเอง
อืม
60กว่าตอนนั้นปรากฏว่า60กว่าบางคนยังไม่ทันเกิดโรคประจำตัวเลย
ไปซะละ
นะครับไปซะแล้วนะครับไปด้วยอะไรไปด้วยโรคติดเชื้อไปด้วยไทฟอยด์
อืม สมัยก่อนนะฮะคุณหมออืม
มาลาเรีย สมัยก่อนนะนี่สมัยก่อน
ครับครับ
แต่ทุกวันนี้เนี่ยการแพทย์ดีขึ้นชีวิตยืนยาวมากขึ้นคนเรารู้จักให้มี
ครับ
ปฏิบัติตนอาหารการกินออกกำลังกายชีวิตคนเราก็จะยาวขึ้นแต่การยาวขึ้น
ครับ
ไม่ได้แปลว่าคุณจะรอดพ้นจากไอ้พวกเบาหวาน โรคหัวใจโรคปอดอะไรไม่รอดนะโรคไตอันนี้ไม่รอด
อย่าไปรวมกันนะไม่เกี่ยว
มันก็ จะมา เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้คือกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง
ครับ อืม
นะครับเชื้อที่เคยเป็นเพื่อนกันกับคนอายุ 30-40 เนี่ยนะฮะ
ครับ
พอไปอายุ 70-80 ไม่ใช่เพื่อนกันละ
อ๋อเริ่มจะทะเลาะกันละ
เชื้อมันเอาถึงตายเลยนะฮะทั้งที่มันเป็นเชื้อที่อ่อนนะฮะแต่ว่ามันเอาถึงตายได้เพราะเจ้าตัวเองเนี่ย
อ๋อครับครับ อืม
มีคล้ายๆมีภูมิต้านทานอะไรต่างๆต่ำกว่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเผื่อเรามองไปถึงกฎเกณฑ์นะฮะกฎเกณฑ์ของธรรมชาติเนี่ย นะครับหลายคนบอกว่าฉันอยากจะมีชีวิต120ปี
ครับ
ผมว่าถ้าเผื่อ120ปีจริงๆเนี่ยแล้วนอนติด
อืม
เตียง30ปีเนี่ยไม่รู้ว่าใครจะเป็นดูแลคุณนะ
อยู่ อยู่ในสภาพแบบไหนด้วย
ครับ ก็ต้องเรียนให้ทราบว่า มันเป็นกฎเกณฑ์ของ โดยธรรมชาติ
ครับ
ว่าผู้ที่อ่อนแอต้องไปละ
อืม
นะเพราะฉะนั้นมีโรคประจำตัวเยอะๆคุณต้องไปละ
ฮะ
มะเร็งไปฉายแสงไปอะไรต่างๆภูมิมันต่ำมาก
ครับ
เจอเชื้อซึ่งผมก็อยากจะเรียนว่าเชื้อเนี่ยเป็นเชื้อง่ายๆไม่ค่อยรุนแรงเนี่ยทีเดียวเปี้ยงเดียวถึงตายได้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือลักษณะแล้วแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าก็เลยทำให้คนเราเนี่ยมีอายุขัยเนี่ยยืนยาวขึ้นเรื่อยๆ
อืม ครับ
อย่างเช่นยกตัวอย่างของเรา70กว่าปีนะญี่ปุ่น80กว่าปี
80กว่าปีอืม
นะ 80กว่าปีเพราะไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าเขาเรื่องอาหารเรื่อง เผ่าพันธุ์เขาด้วย
ครับ
นะครับก็จะทำให้อายุยืนขึ้นเพราะฉะนั้นทั้งสองโรคเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเบื่อในหนุ่มสาวแล้วเนี่ยความแรงของมันเนี่ยไม่มากแต่ทั้งสองโรคไปเจอเอาอายุ80เนี่ย
อืม
ก็รุนแรงมากได้ครับ
อืมครับครับเอาเป็นว่าเพื่อความปลอดภัยเนี่ยนะครับกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงควรจะไปรับวัคซีนก่อนนะฮะคุณหมอการรับต้องทำยังไงฮะคุณหมอฮะ
ถูกต้องเลยครับแล้ววัคซีนเนี่ยนะครับเป็นวัคซีนที่ใช้ โทษทีวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ
ครับครับ
ฉีดปีละเข็ม
ปีละเข็มอืม
ใช้มาเนี่ย80ปีแล้วนะครับ
ครับ
เราค่อนข้างมั่นใจ ในประสิทธิภาพประสิทธิผลของมัน
ครับ
แล้วมั่นใจในความปลอดภัยของมันด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นฉีดนะครับปีละครั้งส่วนตัวผมเองผมฉีดมา 15-16 ปีแล้ว
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็อะไรที่ป้องกันได้เราก็ป้องกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ปีละครั้งนะแต่โควิดเนี่ย ยังไม่ทันถึง2 ปีเลยบางคนไป4 เข็มแล้ว <laughs> แล้วยังไม่รู้ว่าเข็มว่า
จะหยุดเมื่อไหร่
จะหยุดเมื่อไหร่ยังไม่รู้ซึ่งข้อมูลทางวิทยาศาสตร์กำลังเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ ครับเอาล่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะต้องเป็นผู้รับวัคซีนเนี่ยจะทราบได้ยังไงฮะคุณหมอครับว่าเราจะใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้ยังไงอะไรบ้างครับคุณหมอครับ
จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยวัคซีนของไข้ หวัดใหญ่นะฮะ
ครับครับ
ฉีดได้ตั้งแต่6 เดือนอายุ6 เดือนไปจนถึงแก่เลย
อ่าครับ
อายุเท่าไหร่ก็ได้ ตอนนี้เราก็ต้องยอมรับว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีประโยชน์หมดเลยนะฮะ
ครับ
แต่ว่าด้วยรัฐบาลนะครับก็เราก็ยังมีงบที่จำกัด เพราะฉะนั้นเรา
อ๋อ
ก็จะบอกว่าเราจะฉีด ให้ฟรีในกลุ่มเสี่ยง 7 โรค 6 โรคอะไรก็ตามแต่ซึ่งโควิดตอนหลังที่บอกว่ากลุ่มเสี่ยงกลุ่ม608ซึ่งเราพูดกันอยู่เรื่อยนะ
ครับ ฮะใช่
ก็คือเขาไปก๊อปปี้เอามาจากตอนช่วงที่เราแนะนำในคนไข้ที่ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่
อ๋อเหรอครับอ๋อ
เราไปก๊อปปี้เข้ามานะครับหญิงตั้งครรภ์อายุเกิน60อายุเกิน60โรคตับไตหัวใจปอดนะฮะบุคลากรทางการแพทย์พวกนี้คือกลุ่มเสี่ยงหมด
ครับครับ ครับ
นะครับคือเสี่ยงเป็นด้วยแล้วบางกลุ่มบางคนเนี่ยเสี่ยงตาย
อืม
นะครับเราต้องยอมรับกลุ่มที่เสี่ยงเป็นมากๆเลยคือเด็กเด็กนักเรียนอ่ะแต่เขาจะไม่ค่อยตายนะไม่ค่อยรุนแรง
ฮะ ครับ
แต่เอาเชื้อเข้าไปในบ้านปั๊บเนี่ยไปเจอ คุณตาคุณยายเนี่ยอายุ80เป็นโรคหัวใจโรคปอดเนี่ยเปี้ยงเดียวเนี่ยอาจจะเสร็จเลย
โอ้โหไปเลยอืม
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็ไปรับวัคซีนกันซะนะครับที่โรงพยาบาลสถานพยาบาลนะฮะสอบถามก่อนล่วงหน้าก็ได้นะฮะเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ครับ รีบฉีดนะครับนะฉีด
ครับได้ครับ
ทางการแพทย์เนี่ยเราบอกเลยว่า ฉีดเมื่อไหร่ดี ฉีดเมื่อคุณยกแขนขึ้นมาได้เราฉีดคุณเลยเก็บวัคซีนอยู่ในร่างกายดีกว่าเก็บอยู่ในตู้เย็นนะ
เยี่ยมเลย
ตอนนี้ตู้เย็นของโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผม ล่าสุดผมได้ข่าวมาว่าปีนี้มีการใช้วัคซีนไปเยอะมากแล้ว
อืมครับ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากฉีดและอยากป้องกันต้องรีบๆป้องกันซะ
รีบไปเลยนะฮะ
นะครับ
ได้ครับ
ท่านมีสิทธิ์นี่ไปเลยนะครับไปฉีดได้เลยนะครับ
ครับ ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
กับนายแพทย์ทวีโชติพิทยสุนนท์นะครับประธานมูลนิธิส่งเสริมการศึกษาไข้หวัดใหญ่และแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อในเด็กสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนะครับคุณผู้ฟังครับก็ไปรีบไปรับวัคซีนกันนะครับในช่วงเล่าข่าวครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าขานครับวันนี้เรื่องของ น้ำฝนนะครับตอนนี้มี ระดับการปนเปื้อนสารเคมีเกินระดับความปลอดภัยเข้าไปแล้วนะครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์ดนัย ทีบรรดานายแพทย์ทรงคุณวุฒิสาธารณสุขนิเทศ กระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าขานนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับ ถามท่านผู้ฟังว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้มีการรายงานความคืบหน้าในการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงจากลาดพร้าวไปจนถึงสำโรงนะครับจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม 2565 คำถามคือความคืบหน้าจนถึงขณะนี้เนี่ยนะครับจนถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับมีความคืบหน้าไปแล้วร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ